โดนเลยไม้เดียว สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแจ็คกี้บายกบหมานสารคาม ก็วันนี้ก็มาซ้ำหมายเดิมนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับนะนะ บ้านกุดซุยนะครับนาน้ำท่วมก็มันกัดดีก็เลยต้องซ้ำครับ วันนี้ออกมาก็บ่ายบ่ายสองแล้วนะครับ ก็มาถึงหมายก็ ลมไม่แรงเท่าไหร่นะ ผมว่าไม่เหมือนตอนที่ผมมาตอนเช้าๆนะมาตอนเช้าลมแรงมากตอนนี้ลมแบบเอื่อยๆก็น้ำในนาก็นิ่งๆนะครับผมว่าน่าจะมีตัวนะ โอเคท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับกด ซับสไครบ์ กดติดตามไว้หน่อยนะครับเพราะว่า จะได้อ่า เห็นคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กด ซับสไครบ์ นะครับฝากกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับเพราะว่ากบหมานจะกลับมาแล้วครับตอนนี้ก็พยายามทำให้ ลงให้คลิป ลงคลิปให้อาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็ยังไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่นะในการพูดในการอะไรนะท่านผู้ชม เพราะไม่ได้ทำนานนะไม่ได้ทำคลิป เกือบสามปีนะครับ โอเคท่านผู้ชม แดดร้อนมากตอนนี้เดี๋ยวไป ตีปลากันดีกว่าดูว่าวันนี้จะหมานไหมนะครับ หยิบกระเป๋าเข้าร่มหน่อย ตากแดดไหมถ้าไม่ตากก็ไม่เป็นไร ไม่มี โดนครับ ปลาช่อนปลาช่อนไม่ใช่ปลาดุก โดนแล้วครับ ไซส์ ด้ามเบ็ดใหญ่กว่าด้ามเบ็ดหน่อยท่านผู้ชมกัดช่อนชอบนะครับ สำหรับ ช่วงบ่ายๆนะวันนี้ออกมาบ่ายๆแล้ว วันนี้เอา เจ้าของโรงงานมาด้วยนะครับนั่งรออยู่ ในศาลาเดี๋ยวเอาใส่กระชังเอา แหกหมานไว้ก่อนนะท่านผู้ชมตัวแรกนะ ใส่กระชังแหกหมานไว้ก่อน บอกแล้วว่าช่อนชอบแค่ชื่อก็รู้ กบหมานรุ่นช่อนชอบ
Okay.
ตัวเล็กเดี๋ยว ใส่กระชังแหกหมานไว้ก่อนนะท่านผู้ชม
นี่ทำแดดเดียวครับผม
ใส่ด้ามเบ็ด
ให้เมียทำแดดเดียว
ช่อนนา
กินกับส้มตำอร่อย
นั่นเนี่ยผมบอกเก็บ ทำ แดดเดียวกับส้มตำ
ของกินเขาเกิดมาเป็นของกิน เราคิดอย่างนั้น คิดจะบาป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 ต้องแดกหา
โอ้โห เข้าแบบว่า เต็มสองเล่มเลยนะท่านผู้ชม
บาปอยู่ตรงไหนครับท่านผู้ชม
ขึ้นเพดานเลยนะ
มันน่ารักชอบชอบไซส์มันน่ารักแล้วมันก็
กัด กัดแบบขึ้นเพดานเลยท่านผู้ชม
อืม
อือหือ กัดจริงจังขนาดไม่ได้ส่งนะ
อืม เอาสองรอบเลยตับตับเลย ลงน้ำไหมครับ
ลงเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้เนาะ
เอารูดยังอ่ะ เกาะไว้เกาะฮะเกาะกระลวดเกาะกับอะไรไว้ อันนี้สี สีพิเศษนะ ตัวนี้ช่อนชอบเหมือนกันแต่เป็นสีพิเศษ ลุยต่อหมายเดิมท่านผู้ชม ช่อนนาน้ำท่วม กัดโคตรดีแล้วจะไม่มาซ้ำได้ไงกัดดีขนาดนี้ ตัวที่สองท่านผู้ชม แต่เซ็งนิดนึงนะผมไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยมันตัดตอนไหนนะไม่รู้ว่าตอนกัดเห็นหรือเปล่าเพราะว่าแบตมันหมดนะครับผมเดินไปแล้วมัน กล้องมันตัดนะก็เลยมาเปลี่ยนแบตแล้วก็กดเปิดใหม่ตัวที่สองนะครับไซส์ก็ไม่หนีกันเนาะ
ไซส์น่ารัก
เออไซส์ปลาเค็ม แดดเดียวนะ
เขาเรียกไซส์น่ารัก
โอเค เอา หยิบเอกระชังมาใส่หน่อยเลย โอ้เสียดายนะท่านผู้ชมน่าน่าจะเห็นอยู่นะช็อตกัด
เอาหน้าจะได้สองตัว
นะ ไม่ถือกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปลด เอาครีมปลดปลากันท่านผู้ชม กินแต่ละตัวนี่มันมัน ขึ้นเพดานทุกตัวเลยนะ ฝากไว้ด้วยนะท่านผู้ชมช่อนชอบนะ กบหมานสารคามจะกลับมานะท่านผู้ชม โอเค แต้มสอง ไปลุยต่อท่านผู้ชม เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลมานะท่านผู้ชม
Okay.
เมื่อกี้สีพิเศษนะ อันนี้สีน้ำตาล ทำไมวันวันนี้มันมีมันมีแต่ไซส์ ปลาเค็มทั้งนั้นเลยเนี่ยฮะ ท่านผู้ชมวันนี้เจอแต่ไซส์ปลาเค็มทั้งนั้นเลย ตัวที่สาม ไซส์ปลาเค็มกัดช่อนชอบเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม ตัวที่สาม เก็บ เก็บไว้นับแต้มก่อนนะท่านผู้ชม
โอ้ไซส์นี้นะครับ เดียวกำลัง
แต้มที่สาม
ไหนเราเปลี่ยนครบทุกสีเลยนะ
สามสี่ละมี วนกลับมา ถูโทนเหมือนเดิม ก็มีอยู่แค่สามตัวสามสี่นะท่านผู้ชม ขนาดคนผลิต ไม่มีเหยื่อใช้นะครับเพราะไม่ได้ทำมาสามปี โดนสิครับ ปลาช่อนใหญ่มาคลอดแล้ว โอ้ วันนี้หมานนะ วันนี้พาเมียมาด้วยโคตรหมานเลยท่านผู้ชม โอ้โหไซส์สวยมาแล้วครับ นึกว่าจะไม่เจอกันซะแล้วกับไซส์สวย นะผมเก็บสายก่อน นึกว่าจะไม่เจอแล้วนะไซส์ดันโล แม่ เห็น ตามอยู่สองสามรอบนะท่านผู้ชมไม่เอานะผมก็หมุน เหยื่อช้าลงช้าลงนะรอมันนะเหมือนมันกัดไม่ทันนะท่านผู้ชมไซส์สวยมาแล้วครับหนึ่งแต้มท่านผู้ชม
Okay.
เดี๋ยว gripper ก่อนนะครับเอา gripper หล่อๆก่อน กับปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับยามบ่ายนะครับวันนี้ออกมาบ่ายกว่าบ่ายสองนะครับ โอ้ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ ใหญ่กว่าสามตัวแรกหน่อยนะ ฝากไว้ด้วยฮะช่อนชอบครับกบหมานสารคาม แค่ชื่อก็รู้ครับว่าช่อนชอบโอเคไปใส่กระชังแล้วท่านผู้ชม แต้มที่สี่ของวันนี้ ช่อนชอบเหมือนเดิม เข้าปากบนปากล่างเลยนะ เบ็ดเข้าปากบนปากล่างเลยนะ ล็อกไว้เลยนะนี่ อือหือช่อนชอบ อือหือตัวแม่มาแล้วครับตัวแม่มาแล้ว เดี๋ยวลองที่เดิมอีกสัก สามสี่ไม้แล้วค่อยเดินวนไปตรงนู้นนะท่านผู้ชมแล้วเรา ค่อยเดินไปทางนู้น เผื่อมีอีก เหมือนปลาช่อนมันไปหลบ มันไปหลบแดดนะท่านผู้ชมอยู่ใต้ต้นไม้นะผมฟาด ขึ้นตะลิ่งตรงใต้ต้นไม้ โดนเลยไม้เดียว โดนเลยไม้เดียวเลย ท่านผู้ชม ไม้เดียวเลยท่านผู้ชม <laughs> โอ้เดาไม่ผิดอ่ะคือใต้ต้นไม้มันเป็นร่มอ่ะ แล้วปลามันไปอยู่ไหมท่านผู้ชมใต้ต้นไม้มันเป็นร่ม ปลาไปอยู่ โอ้โหไม้เดียวตีไป ลากมาใส่เปี้ยงเลยท่านผู้ชม โอ้โห ช่อนน้ำท่วมนี่มัน มันดุจริงๆท่านผู้ชม โคตรดุอ่ะเฮ้ยลุดลุดลุด ลุดลุด สะบัดเหยื่อหลุดท่านผู้ชมอึ๊บ มัวแต่ดีใจ มัวแต่ดีใจ ไม่ได้ดูว่าติด ติดหมิ่นหรือไม่หมิ่น โอ้ยเกือบไปได้ตัวท่านผู้ชม <laughs>
คนลำบากอะไรก็หา
ตีไปไม้เดียวเลยเปี้ยงพอตีขึ้นขึ้นตะลิ่งใช่ไหมพอดึงลงไม้นั่นแหละใส่ปั้งเลย
นี่สโลแกนไม้เดียวกัดหูสับกบมันเลย
โอ้โห ท่านผู้ชม อืมช่อนยามเย็นโคตรหมานน่ะ
โอ้โหไซส์ใหญ่ด้วยสวยด้วย
ห้าแล้วนะท่าน
อุ้ยฝั่งนู้นไซส์ใหญ่ว่ะ <laughs> ฝั่งนี้ไซส์ baby
โอ้หมานจริงนะเหยื่อตัวนี้ผมโคตรหมานเลยนะ จัดการก่อนนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะ เหยื่อหมาน
โดน แต้มที่หก ไซส์ปลาเค็มเหมือนเดิมแต้มที่หก ได้ไซส์ใหญ่สองตัวนะ เฮ้ย หายากแล้วเริ่มหายากแล้ว แต้มที่หก มาใส่กระชังครับ อันนี้แผนกเฝ้ากระชังนะท่านผู้ชม แต้มที่หก สวยงาม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับทริปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า โอ้ตีตื้ออยู่อีกประมาณเกือบสองชั่วโมงนะแล้วก็โซนที่มันกัดดีๆตอนต้นๆคลิปอ่ะก็คือชาวบ้านเขาก็หาอยู่หากินเอาเรือลงกันสี่ห้าลำนะครับลงด่างลงอะไรแล้วมันก็เลยกวนหมายนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับหกแต้มนะครับเล็กใหญ่ปะปนกันไปนะท่านผู้ชม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับกบหมานสารคามกด subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็หมายเนี้ยยังยังพอมีตัวนะใครจะตามมานี่ตามมาได้เลยนะครับกุดซุยนะ นาน้ำท่วมก็คือยังมีตัวอยู่ เล็กบ้างใหญ่บ้างแหละปะปนกันไปแต่น้ำมันก็ลงเยอะแล้วนะน้ำลงเยอะแต่ก็ยังพอกัดอยู่ แต่ผมแนะนำว่ามาเช้า จะดีที่สุดนะเพราะว่าตอนเย็นเขา ชาวบ้านเขาหาอยู่หากินเขาก็ไปกวนหมายตรงที่เราตีมันก็เลยก็พายเรือออกไป สี่ห้าลำอย่างเงี้ยมันก็กวนหมายแล้วนะ ก็เป็นสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเท่านี้แล้วครับนี่ก็เย็นละ กลับดีกว่าโอเคครับ สวัสดีครับ